สวัสดีค่ะ อ้อมนะคะ วันนี้นะคะ อ้อมก็จะมาแนะนำทริคดีๆนะคะ ให้กับสาวๆนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องหน้าไม่ใสนะคะ รูขุมขนกว้างไม่กระชับ แล้วก็อยากจะมีหน้าเรียวแบบ V-shape นะคะ วันนี้อ้อมขอแนะนำเลย gadget สุดฮิตนะคะ ที่บรรดาเซเลบเขาใช้กันนะคะ คือเครื่องสปาหน้าเด็กนี่เองนะคะ ใช้กันยังไงอะเดี๋ยวมาดูนะคะ คือเจ้าเครื่องสปาหน้าเด็กเนี่ย ก็คือจะช่วยเรื่องการดีท็อกซ์นะคะ ดีท็อกซ์อะไร สิ่งสกปรกที่มันตกค้างอยู่บนใบหน้าเรานะคะ จากการใช้ชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นแบบพวกฝุ่นควันมลพิษนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยสาวๆที่แต่งหน้าบ่อยนะคะ รับรองเลยว่าสารเคมีจากเครื่องสำอางเนี่ยมันตกค้างอยู่หน้าเราแน่นอน เจ้าเครื่องตัวนี้นะคะ มันจะไปช่วยดูดสิ่งสกปรกเนี่ยออกมาจากใบหน้าเราเพื่อให้เวลาที่เราทาครีม หรือว่าการบำรุงหน้าของเราเนี่ยมันได้ประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ อย่างที่2ก็คือช่วยให้หน้า V shape V shape ยังไงอ่ะเดี๋ยวมีเทคนิคนะคะในขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวมาดูกันนะคะ อ่ะและสำหรับคนที่มีถุงใต้ตาหนังตาตกนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยเจ้าตัวนี้นี่แบบว่าสุดยอดมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคเหมือนกันนะคะ แล้วก็อ่ะโอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเรามันทำงานกันยังไงนะคะ เครื่องสปาหน้าเด็กตัวนี้นะคะ จะมีหัวเปลี่ยนทั้งหมด 4 หัวนะคะ เริ่มจากตัวแรกเลยก็คือ หัวเปลี่ยนสำหรับใช้ทำหน้านะคะทำหน้าทั่วหน้าเลยนะคะ แล้วก็หัวเปลี่ยนตัวที่2นะคะ ก็จะเป็นหัวเตารีดแบบนี้ นะคะ ใช้ตรงไหนใช้ตรงที่เป็นพวกตีนกานะคะ แล้วก็ล่องลึกตามร่องแก้มนะคะ หัวเปลี่ยนตัวที่3นะคะ ใช้สำหรับหนังศีรษะนะคะ หนังศีรษะของเราคือบางคนเนี่ยผมร่วงผมบางนะคะ ใช้หัวเปลี่ยนตัวนี้นะคะ คู่กับทรีทเมนต์อีกตัวนึง รับรองว่าประสิทธิภาพสุดยอดมาก อ้อมก็ใช้นะคะ แล้วก็หัวเปลี่ยนตัวที่4นะคะ ตัวนี้เนี่ยสำหรับใช้สลายไขมัน แต่ว่าทุกวันนี้คือปัจจุบันนี้เรามีเครื่องสลายไขมันที่สามารถจะทำงานได้ดีกว่าเครื่องเจ้าตัวเนี้ย หัวเปลี่ยนเจ้าตัวเนี้ย10 เท่ากันเลยทีเดียวนะคะอ่ะแบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่เราใช้ ถ่านนะคะ 3A 2 ก้อนนะคะ แบบนี้ใส่เข้าไปเลยใต้เครื่องง่ายมาก นะคะ แล้วก็อ่ะ กดเบอร์1นะคะ ปุ่มตรงกลางนี้กดเบอร์1นะคะ กินเวลาประมาณ 2 นาทีนะคะ ในขั้นตอนแรกใช้สำหรับการดีท็อกซ์นะคะ แล้วก็กดเบอร์2นะคะ ใช้เวลาประมาณ 3 นาทีนะคะ เบอร์2เนี่ยจะเป็นการทรีทเมนต์อย่างจริงจังละ อ่ะโอเคเรามาเริ่มขั้นตอนแรกในการทำหน้ากันเลยดีกว่านะคะ ขั้นตอนแรกก็คือการดีท็อกซ์นะคะ โดยการทาเจลนะคะ ลงไปให้ทั่วผิวหน้า แบบนี้นะคะ อุ๊ย ลืมใส่ที่คาดผม อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตใส่ที่คาดผมแป๊บหนึ่งนะคะ โอ้ กวางน้อย น่ารัก <laughs> อ่ะโอเค ฉีดสเปรย์ mist นะคะเพื่อป้องกันหน้าแห้งนะคะ ก็คือเวลาแบบเราอยู่ในแอร์เนี่ยหน้ามันจะแห้งง่ายมากนะคะ ก็ฉีดสเปรย์ mist ให้ทั่วใบหน้า นะคะ แล้วก็ฉีดใส่มือนิดนึงนะคะ เวลาจับเครื่องนะคะ จับแบบนี้นะคะ กดไปที่เบอร์1เห็นไหมเอ่ย กดไปที่เบอร์1นะคะ เข้าไปที่หน้านะคะ ในขั้นตอนแรกเนี่ย การดีท็อกซ์เนี่ยไม่มีเทคนิคอะไรมากนะคะ ก็ถูไป นะคะ เจลตัวที่1เนี่ยเป็นการดีท็อกซ์นะคะ เจลเนี่ยจะทำงานเป็นประจุลบนะคะ เครื่องก็จะทำงานเป็นประจุลบเหมือนกันนะคะ มันจะดูดเอาสิ่งสกปรกเนี่ยออกจากใบหน้าเรานะคะ ในระหว่างที่เราทำเนี่ยเครื่องมันจะดังตลอด นะคะ เพื่อแสดงถึงการ ถ้าเครื่องดังตลอดเนี่ยแสดงว่าเครื่องทำงาน ก็ถูกไป ในขั้นตอนที่2เนี่ยเดี๋ยวอ้อมจะมาบอกเทคนิคนะคะ เทคนิคต่างๆที่รับรองว่าใช้แล้วเนี่ยสุดยอดจริงๆนะคะ เครื่องสปาหน้าเด็ก ก็ถูกไปนะคะ อย่างที่บอกนะคะ เจลของเราเนี่ยได้รับการจดสิทธิบัตรนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าแรกของโลกเลยนะคะ ที่เป็นการ ทำแล้วก็เป็นการ reset ยีนนะคะ เสร็จแล้วนะคะในขั้นตอนแรกนะคะ เครื่องดังระยะยาวแสดงว่าเสร็จแล้วนะคะ ตัวเลขตรงนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย จะหายไปนะคะ โอเคค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนแรกเราก็มาต่อในขั้นตอนที่2กันเลยนะคะ ใช้เจลสีฟ้านะคะ เหมือนเดิมค่ะท้ายทั่วใบหน้านะคะ แต่ว่าลืมบอกไปว่าจบขั้นตอนแรกแล้วเนี่ยต้องไปล้างหน้าออกก่อนนะคะ เพราะว่า ฉีดใส่มือนิดนึง นะคะ จับเครื่องแบบเดิมนะคะ กดไปที่เบอร์2นะคะ1 2 เห็นไหมเอ่ย เบอร์2นะคะ ใช้เวลาประมาณ3นาทีนะคะ เริ่มกันเลยเนาะ ทีนี้ในขั้นตอนที่2เนี่ย เทคนิคนะคะ ก็คือ สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องถุงใต้ตานะคะ ให้ วนขึ้นแบบนี้นะคะ วนขึ้นเป็นรูปตัว C นะคะ ขึ้นหนักนะคะ ลงเบา ขึ้นหนักลงเบานะคะ อันนี้ไปแบบไวหน่อยนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องร่องแก้มลึกนะคะ ให้วนเป็นรูปตัว C แบบนี้เหมือนกันนะคะ วนขึ้นวนลงแบบนี้นะคะ ไม่ต้องกดแรงมากนะคะ จังหวะที่ขึ้นเนี่ยให้กดหนักหน่อยนะคะ จังหวะที่ลงให้ เบาหน่อยนะคะ ขึ้นหนักลงเบาแบบนี้ และที่สำคัญเลยนะคะ มาแล้วนะคะ เทคนิค V-shape นะคะสำหรับสาวๆที่อยากมีหน้า V-shape นะคะ ก็นี่เลยนะคะ ยกขึ้นแบบนี้นะคะ จากใต้คางนะคะ ยกขึ้นแบบนี้ ค้างไว้นะคะ แบบนี้ นะคะ รับรองว่าทำทุกวัน V แน่นอนนะคะ จะบอกว่าเมื่อก่อนนี้อ้อมก็หน้าบานนะ หลังจากมาใช้เครื่องนี้แล้ว ก็ดีขึ้นนะคะ แบบนี้เหมือนกันสองข้างนะคะ สองข้าง ทรีทเมนต์ตัวที่2เนี่ยเป็นทรีทเมนต์ที่จะเข้าไปทำการรักษาอย่างจริงจังและแก้ปัญหาได้ตรงจุดมากๆนะคะ เรื่องรูขุมขนกว้างนะคะ หน้าไม่กระชับ แก้มหย่อนคล้อย รับรองว่าใช้ไปสักระยะหนึ่งนะคะ เห็นผลแน่นอน อ่ะ กลับมาที่ตรงนี้นะคะ ถุงใต้ตา บางคนถุงใต้ตาคล้ำก็ช่วยได้นะคะ แต่หลีกเลี่ยงนิดนึงเนาะ อย่าให้เข้าตา เน้นตรงนี้ เสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ กับขั้นตอนของสปาหน้าเด็กนะคะ รับรองว่าใช้ทุกวันนะคะ ดีแน่นอนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากสำหรับการรับชมการรีวิวนะคะ ขอบคุณค่ะ